ตอนที่เราบันทึกบัญชีลูกเราจะบันทึกบัญชีลงไปนะครับในสมุดบัญชี ซึ่งเราเรียกสมุดเล่มนี้ว่าสมุดรายวันทั่วไป นะครับ รูปแบบของสมุดรายวันทั่วไปเนี่ยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคจะเป็นแบบนี้ นะครับ เราจะเห็นว่าในสมุดรายวันทั่วไปเนี่ยนะครับเขาจะเอาข้อมูลที่เราวิเคราะห์ได้เมื่อสักครู่นี้ เอาข้อมูลที่เราวิเคราะห์ได้ตรงนี้โลกเนี่ยเอาข้อมูลตรงนี้นะนี่ตรงนี้นะ มาบันทึกในสมุดรายวันทั่วไป ทีนี้ <laughs> รูปแบบของสมุดรายวันทั่วไปอะลูกมันจะประกอบไปด้วยวันที่เนาะ ชื่อบัญชีที่เราวิเคราะห์ไว้แล้วก็จำนวนเงินนะครับซึ่งในช่องจำนวนเงินเนี่ยเราสังเกตดูในช่องจำนวนเงินเนี่ยมันจะมีจำนวนเงินนะครับอยู่2ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยเป็นจำนวนเงินด้านเดบิตนะครับแล้วก็อีกอันนึงเป็นจำนวนเงินด้านเครดิตนะครับจำนวนเงินด้านเดบิตกับจำนวนเงินด้านเครดิตนะ ดังนั้นครับประเด็นของเราต่อไปก็คือว่าแล้วเราเนี่ยจะบันทึกช่องเดบิต หรือช่องเครดิตเนี่ยเราจะเอาอะไรมาบันทึกช่องเดบิตหรือช่องเครดิต นะครับจึงเป็นที่มาของการเรียนของเราในวันนี้นะครับก็คือเราจะมาบันทึกบัญชีตามหลักบัญชีคู่กันนะครับก็คือเดบิตกับเครดิตเนาะเนี่ยช่องเดบิตกับเครดิตเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแล้วบัญชีอะไรบ้างที่เราจะลงเดบิตและ บัญชีอะไรบ้างที่เราจะลงด้านเครดิตนะครับอ่ะโอเค เรามาดูกันในส่วนของเนื้อหาในวันนี้ครับ หัวข้อการเรียนของเราในวันนี้นะครับก็คือหลักการบันทึกบัญชีตามหลักบัญชีคู่ไอ้ที่เราเห็น2ช่องน่ะมันคือหลักบัญชีคู่หรอก นะครับ Double Entry Accounting Principle นะครับเป็นหลักการบัญชีคู่นะครับ อ่ะเรามาดูอันดับแรกก่อนเรามาดูหลักการบัญชีคู่ก่อนนะครับหลักการบัญชีคู่หรือ Double Entry เนี่ยคืออะไรนะครับ หลักการบัญชีคู่เนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือแนวทางเท่านั้นเองนะครับหลักการบัญชีคู่เนี่ยคือแนวทางของการบันทึกบัญชีจำไว้นะแนวทางของการบันทึกบัญชี นะครับเป็นแนวทางในการบันทึกบัญชีซึ่งปัจจุบันนี้เขานิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย นะครับโดยมีหลักการสำคัญนั่นก็คือ นะครับโดยมีหลักการสำคัญนั่นก็คือทุกธุรกรรมทางการเงินหรือเราจะเรียกสั้นๆว่ารายการค้านะครับทุกธุรกรรมนะครับทางการเงินหรือรายการค้าเนี่ย นะครับเราจะต้องทำการบันทึกอย่างน้อย2บัญชี คำว่าบันทึกอย่างน้อย2บัญชีคืออะไร ก็คือเราสังเกตว่าจากที่อาจารย์สอนพวกเราวิเคราะห์รายการค้า มันจะไม่มีการวิเคราะห์อันไหนเลยที่อาจารย์วิเคราะห์ออกมาแล้วมันได้บัญชีเดียวๆ ไม่มี มันจะมี2บัญชีขึ้นไป ตลอดนะครับมันจะมี2บัญชีขึ้นไปตลอดมันจะไม่มีบัญชีอันเดียวๆขึ้นมาเนี่ยออกไหม มันจะไม่มีบัญชีอันเดียวๆขึ้นมานะครับ มันจะไม่มีบัญชีเดี่ยวๆแต่มันจะมีอย่างน้อย2บัญชีคำว่าอย่างน้อย2บัญชีก็ นี่เดี๋ยวครู ให้พวกเราดูนี่จากการวิเคราะห์แบบนี้2บัญชีเนี่ยอย่างน้อย2บัญชีอย่างน้อย2บัญชีเนี่ย2บัญชี2บัญชี2บัญชี3บัญชีนะครับ ก็ได้4บัญชี5บัญชีก็ได้แต่มันจะต้องเป็นอย่างน้อย2บัญชี เราจะไม่วิเคราะห์ออกมาแล้วมันเป็นแบบโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเรลมพัดลมเพไปตามกระแสมันจะไม่เป็นแบบนั้น นะครับมันจะมีอย่างน้อย2บัญชีขึ้นไป โอเคนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูต่อแล้วหลักการที่เราเอามายึดถือนะครับหลักการที่เราเอามายึดถือนะครับจะเป็นแบบนี้ครับ อ่ะทีนี้ เรามาดูหลักการในการบันทึกบัญชีครับ อาจารย์ให้เราวิเคราะห์เนี่ยเราจะสังเกตว่าอาจารย์เนี่ยให้เราวิเคราะห์ออกมาเป็น3หมวดหมู่นะครับนั่นก็คือสินทรัพย์หนี้สินและทุนนะครับซึ่งการจัดด้านของการบันทึกบัญชีเนี่ยเราจะจัดด้านเราจะจัด <laughs> เราจะจัดด้านของการบันทึกบัญชีเนี่ยตามหลักสมการบัญชีนะครับ เราจะ จัดด้านของการบันทึกบัญชีตามหลักสมการบัญชีนั่นก็คือสินทรัพย์นะครับแล้วก็หนี้สินและทุนจะอยู่ฝั่งเดียวกัน นะครับ ดังนั้นครับหน้านี้เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญมากๆเลยของพวกเรานะครับทุกคนในการเรียน นะ ให้พวกเราสังเกตแบบนี้นะครับ อาจารย์เนี่ยจะมีตัวการ์ตูนอาจารย์คั่นกลางไว้นะครับจะมีเครื่องหมายเท่ากับ คำว่าเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยก็คือหลักสมการบัญชีก็คือสินทรัพย์ เท่ากับหนี้สินบวกทุนแสดงว่า สินทรัพย์ของเรา จะอยู่ฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายนะครับส่วนหนี้สินและทุนจะอยู่ฝั่งขวานะครับหนี้สินและทุนจะไปในทิศทางเดียวกัน นะครับ A คือสินทรัพย์ L คือหนี้สิน OE คือทุนโอเคเนาะ เครื่องหมายด้านหลังครับเป็นลักษณะของการ แจ้งหรือระบุว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงถ้าบวกคือเพิ่มขึ้นนะครับถ้าลบคือลดลงโอเคเนาะเข้าใจสัญลักษณ์ก่อน อ่ะทีนี้มาดู หลักการในการบันทึกบัญชีนะครับเราจะยึดหลัก การแบ่งออกเป็น2ด้านคือ ด้านเดบิตเดบิตเนี่ยแปลว่าซ้ายนะครับ เครดิตเนี่ยแปลว่าขวา นะครับมันเป็นคำศัพท์ตั้งแต่ ท่านลูก้าปาชิโอลีเนี่ยท่านแต่งตำราท่านก็เลยเรียก2ด้านตัวนี้นะครับตามหลักนะครับว่าเดบิตกับเครดิต พอมันเป็นการเหมือนกับว่าผ่านการของเวลามานะครับเดบิตเนี่ยแปลว่าซ้ายเครดิตแปลว่าขวาพอผ่านการเวลามาแล้วมีการเอาหนังสือไปแปล ต่างๆเนี่ยเขาก็เลยเรียกโดยยึดตามท่านลูก้าปาชิโอลิสเนี่ย ท่านระบุกำหนดแบบไหนไว้เราก็ใช้แบบนั้นเลย เราจะไม่มาแปลเป็นภาษาไทยว่าซ้ายขวา นะครับเราจะไม่แปลแบบ เดบิตแปลว่าซ้ายขวาไม่เราจะเรียกตามท่านที่กำหนดเลยเราเลยเรียกว่าด้านเดบิตกับเครดิตนะครับอ่ะทีนี้ เวลาที่เรา จะดูหรือเวลาที่เราจะท่องนะครับให้เราดูตัวของสินทรัพย์ นะครับให้เราดูตัวของสินทรัพย์เป็นหลักก่อน ให้ดูการเพิ่มขึ้นเป็นหลักก่อน นะครับ ถ้าสินทรัพย์เพิ่มเราจะบันทึกด้านเดบิตนะครับสินทรัพย์เพิ่มเราจะบันทึกด้านเดบิตนะครับ พวกเราเห็นที่หน้าจอเนาะสินทรัพย์เพิ่มบันทึกเดบิตนะครับ หนี้สินเพิ่มบันทึกเครดิตจะอยู่คนละฝั่งแล้วเนาะนะครับหนี้สินเพิ่มบันทึกเครดิตนะครับหนี้สินเพิ่มบันทึกเครดิต ทุนเพิ่มบันทึก เครดิตนะครับทุนเพิ่มบันทึกเครดิตอันนี้คือการเพิ่มขึ้น นะครับสินทรัพย์เพิ่มเดบิตหนี้สินเพิ่มเครดิต ทุนเพิ่มเครดิตอันนี้คือการเพิ่มขึ้น ถ้าลดลงมันจะสลับด้านกัน ทำไมลดลงมันถึงสลับด้านกันอ่ะถ้ามันบันทึกด้านเดียวกันไม่งงตายห่าเลยเหรอ <laughs> ใช่ไหม ถ้าบันทึกด้านเดียวกันงงนะ อะไรวะสินทรัพย์เพิ่มก็บันทึกเดบิต สินทรัพย์ลดก็บันทึกเดบิตงงตายห่าเลยนะ
Okay. Yeah.
ดังนั้นถ้าสินทรัพย์เพิ่มบันทึกเดบิตครับ ถ้าสินทรัพย์ลดจะบันทึกด้านตรงข้ามเพื่อให้รู้ว่าอ๋อถ้าสินทรัพย์เนี่ยมันมาอยู่ด้านเครดิตอ่ะแสดงว่ามันลดลง โอเคไหม อ่ะสินทรัพย์เพิ่มเดบิต สินทรัพย์ลดเครดิต ดูทีละตัวเนาะสินทรัพย์เพิ่มเดบิต สินทรัพย์ลดเครดิตเดบิตเครดิตคืออะไรคือช่องของการบันทึกบัญชี ถ้าสินทรัพย์ของเราเพิ่มเราจะบันทึกที่ช่องเดบิต ถ้าสินทรัพย์ของเราลดเราจะบันทึกที่ช่องเครดิต มาดูตัวอย่างครับ บัญชีเงินสดเห็นไหมบัญชีเงินสดเงินสดสินทรัพย์ บวกคือเพิ่มเงินสดสินทรัพย์เพิ่มแสดงว่าบัญชีเงินสด 60,000 เราจะบันทึกด้านเดบิตเรื่องไหม แสดงว่าอันเนี้ยบันทึกด้านเดบิต เงินสดเป็นสินทรัพย์ครับสินทรัพย์ลด เนี่ยเงินสด 2,500 เงินสดลดลงนะครับเราวิเคราะห์ออกมาสินทรัพย์ลดสินทรัพย์ลดบันทึกด้านเครดิตแสดงว่ารายการนี้บันทึกที่ช่องเครดิตนะครับ เห็นไหม โอเคนะอันนี้เฉพาะสินทรัพย์ ต่อมาเรามาดูหนี้สินลูก หนี้สินกับทุนน่ะมันอยู่ด้านเดียวกันนะครับคือด้านขวาคือด้านเครดิต หนี้สินเพิ่มบันทึกด้านเครดิตครับ ทุนเพิ่มบันทึกด้านเครดิตเห็นไหม หนี้สินเพิ่ม หรือทุนเพิ่มบันทึกด้านเดียวกันคือด้านเครดิต อ่ะและถ้ามันลดลงล่ะ เหมือนกันครับถ้าเมื่อใดก็แล้วแต่ลดลง เราจะบันทึกด้านตรงข้ามเพราะว่าถ้าบันทึกด้านเดียวกันเหมือนเดิมครับปวดหัวใต้ห้าลูก นะครับ ดังนั้นเราจะบันทึกคนละด้านนะครับ หนี้สินเพิ่มบันทึกเครดิต ดังนั้นหนี้สินลดเราจะบันทึกด้านเดบิตอีกรอบหนึ่งนะครับหนี้สินเพิ่มบันทึกเครดิต หนี้สินลดบันทึกเดบิตนะครับอ่ะยกตัวอย่าง เจ้าหนี้การค้าเห็นไหมลูกเจ้าหนี้การค้า 10,000 บาท L บวกหนี้สินเพิ่ม หนี้สินเพิ่ม L บวกแสดงว่าบัญชีเจ้าหนี้การค้าตัวนี้นะครับจะบันทึกที่ช่องเครดิตนะครับเพราะว่า หนี้สินเพิ่มบันทึกเครดิตบัญชีทุน ทุนเพิ่มนะครับบัญชีทุน 300,000 บาทบัญชีทุนก็จะบันทึกด้านเครดิตเพราะว่าทุนเพิ่ม ทุนเพิ่มบันทึกเครดิตโอเคไหมอ่ะทีนี้มาดู ค่าโฆษณาครับทำให้ทุนลด ทุนลด บันทึกด้านตรงข้ามกับทุนเพิ่มเนาะทุนเพิ่มบันทึกเครดิต ทุนลดก็จะบันทึกด้านเดบิต นะครับ โอเคไหมจะประมาณนี้ นะครับจะประมาณนี้ นะจะประมาณนี้นะครับ อ่ะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับสินทรัพย์เพิ่มนะครับบันทึกเดบิตสินทรัพย์ลดบันทึกเครดิตนะครับเวลาท่องเนี่ย แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเนาะแต่อาจารย์เนี่ยจะถนัดว่าดูตัวสินทรัพย์ ดูทีละหมวดบัญชีลูกสินทรัพย์เพิ่มเดบิตสินทรัพย์ลดเครดิตนะครับหนี้สินเพิ่มเครดิตหนี้สินลดเดบิตนะครับทุนเพิ่มเครดิตทุนลดเดบิตนะครับ โอเคเนาะ อ่ะทีนี้ มีหมายเหตุอยู่ตรงมุมด้านซ้ายอาจารย์บอกว่าจำนวนเงิน ด้านเดบิตเท่ากับด้านเครดิตเสมอจำนวนเงินเดด้าน <laughs> จำนวนเงินด้านเดบิตกับด้านเครดิตเสมอแสดงว่า ในการบันทึกบัญชีทุกครั้งนะครับจำนวนเงินเดบิตเครดิตต้องเท่ากันจำได้แค่จำไหมนะ จำนวนเงินเดบิตกับเครดิตต้องเท่ากันเพราะว่าอาจารย์บอกแล้วว่า ต้องเท่ากันเสมอนะครับ โอเคไหม อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวอาจารย์ให้เวลาพวกเราจำ แป๊บหนึ่งก็แล้วกัน นะครับให้พวกเราจำแป๊บหนึ่ง นะ อ่ะ ให้เวลาพวกเราจำเพราะว่าเดี๋ยวเวลาตอนทำจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเปิดไปเปิดมานะครับ โอเคให้เวลา5นาทีและเดี๋ยวเราจะมากำหนดด้านเดบิตเครดิตกันนะครับโดยการกำหนดด้านเดบิตเครดิตเนี่ยอาจารย์จะใช้โจทย์นะครับข้อที่ 3-6 นะครับ ที่เราทำกันไปโลก 3-5 ใช่ไหม 3-5 3-6 แล้วก็3อะไรนะ 3-3 เนาะอาจารย์ใช้โจทย์ที่เราทำกันมานี่แหละทำการวิเคราะห์นั่นเองนะครับอ่ะให้เวลาพวกเราจำแล้วกันนะครับ สักครู่แล้วกัน นะอาจารย์จะทิ้งหน้านี้ไว้ให้พวกเราได้ ทบทวนนะครับ
สินทรัพย์เพิ่มขึ้นต้องบันทึกด้านเดบิตสินทรัพย์ลดลงต้องบันทึกด้านเครดิตกันไว้เหล่านี้ต้องทำให้ถูกต้องเพื่อให้บัญชีเราไม่คลาดเคลื่อนในทุกครั้งเดบิตเดบิตสินทรัพย์เพิ่มจดไว้เครดิตเครดิตสินทรัพย์เราต้องบันทึกไปหนี้สินเพิ่มขึ้นบันทึกเครดิตหนี้สินลดลงต้องเดบิตไว้ในใจ ส่วนของเจ้าของหรือทุนเพิ่มขึ้นเครดิตไว้ลดลงเมื่อใดก็เดบิตไป รายได้เพิ่มขึ้นต้องบันทึกด้านเครดิตค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเดบิตไว้ให้ชัดเจน จำไว้นะเพื่อนการบันทึกให้ถูกต้องสินทรัพย์หนี้สินทุนรายได้และค่าใช้จ่ายทุกการเคลื่อนไหวอย่าลืมบันทึกไว้ให้บัญชีของเราถูกต้องตลอดไปเครดิตสินทรัพย์เพิ่มจดไว้เครดิตเครดิตสินทรัพย์ลดต้องบันทึกไปหนี้สินเพิ่มขึ้นบันทึกเครดิตหนี้สินลดลงต้องเดบิตไว้ในใจ ส่วนของเจ้าของหรือทุนเพิ่มขึ้นเครดิตไว้ลดลงเมื่อใดก็เดบิตไป รายได้เพิ่มขึ้นต้องบันทึกด้านเครดิตค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเดบิตไว้ให้ชัดเจนเจ้าของหรือทุนเพิ่มขึ้นเครดิตไว้ลดลงเมื่อใดก็เดบิตไปรายได้เพิ่มขึ้นต้องบันทึกด้านเครดิตหนี้สินลดลงต้องเดบิตไว้ให้ชัดเจน จำไว้นะเพื่อนการบันทึกให้ถูกต้อง หนี้สินลดลงต้องเดบิตไว้ให้ชัดเจน จำไว้นะเพื่อนการบันทึกให้ถูกต้อง จำไว้นะเพื่อน บันทึกให้ถูกต้อง สินทรัพย์หนี้สินทุนรายได้และค่าใช้จ่าย ทุกการเคลื่อนไหวอย่าลืมบันทึกไว้ให้บัญชีของเรา ถูกต้องตลอดไป ส่วนของเจ้าของหรือทุนเพิ่มขึ้นเครดิตไว้ลดลงเมื่อใดก็เดบิตไป รายได้เพิ่มขึ้นต้องบันทึกด้านเครดิตค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเดบิตไว้ให้ชัดเจนเจ้าของหรือทุนเพิ่มขึ้นเครดิตไว้ลดลงเมื่อใดก็เดบิตไปรายได้เพิ่มขึ้นต้องบันทึกด้านเครดิตค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเดบิตไว้ให้ชัดเจน
เรามา ดูในส่วนของ การกำหนดด้านกันสักหน่อยนะครับดูซิว่าเมื่อสักครู่นี้เราพอจำได้กันหรือไม่นะครับอ่ะเรามาดูเลยจากรายการค้า ข้อที่3-3ข้อที่1ครับนายขุนศรีนำเงินสด 50,000 อุปกรณ์สำนักงาน 100,000 มาลงทุนนะครับจากการวิเคราะห์นะครับนำเงินสดมาลงทุนก็สินทรัพย์เพิ่มนะครับเงินสดเพิ่มขึ้น 50,000 นะครับเอาอุปกรณ์มาลงทุน 100,000 นะครับ เราก็มีอุปกรณ์เพิ่มขึ้น 100,000 บาทนะครับแล้วก็เอาเงินสดอุปกรณ์มาลงทุนเราก็เลยมีทุนเพิ่ม 150,000 บาทนะครับอ่ะโอเค ตอนนี้ทุกคนเปิดไปที่แบบฝึกหัดข้อที่3-3หรือยังโลก จะได้ไปพร้อมกันไม่ใช่อะไรหรอก นะครับอ่ะโอเค จากการวิเคราะห์ของเรานะครับเราวิเคราะห์ไว้ว่าการนำเงินสดมาลงทุนนะครับกิจการก็จะมีเงินสดเพิ่มขึ้น 50,000 นะครับเงินสดเป็นสินทรัพย์ครับสินทรัพย์เพิ่มนะครับดังนั้นบัญชีเงินสด 50,000 บาทนะครับเราจะนำเอาไปบันทึกนะครับในช่องที่สินทรัพย์เพิ่มสินทรัพย์เพิ่มคือด้านเดบิตอาจารย์ขอเขียนตัวย่อว่า DR นะครับ แสดงว่าบัญชี เงินสดเราจะเอาไปบันทึกด้านเดบิตนะครับเราก็จะบันทึกเดบิตเงินสดนะครับ อ่ะอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์เป็นสินทรัพย์ครับสินทรัพย์เพิ่มเราบันทึกด้านเดบิตครับ ดังนั้นการที่เราเอาอุปกรณ์มาลงทุนนะครับอุปกรณ์เราจะเพิ่มขึ้นนะครับเราก็เลยจะเดบิตอุปกรณ์นะครับเดบิตอุปกรณ์แสดงว่าบัญชีนี้เราจะยกไปบันทึกด้านเดบิตนะครับ อ่ะต่อมาครับบัญชีทุน ทุนเพิ่มนะครับทุนเพิ่มด้าน เครดิตอ่ะดูตัวนี้เนาะทุนเพิ่มเห็นช่องทุนเพิ่มไหมโลกทุนเพิ่ม OE เพิ่มเห็นไหม OE บวกทุนเพิ่มด้านเครดิตนะครับ โอเค ทีนี้เราย้อนกลับไปดูตรงหมายเหตุโลกอาจารย์บอกไว้ว่าจำนวนเงินด้านเดบิตกับเครดิตต้องเท่ากันเสมอนะครับ เดบิตเนี่ยเรามี2บัญชีคือ 50,000 กับ 100,000 ถูกต้องไหม2อันนี้ด้านเดบิตรวมกันก็เป็น 150,000 ด้านเครดิตของเราก็เป็น 150,000 แบบนี้จำนวนเงินเท่ากันนะครับจำนวนเงินเท่ากันทั้งด้านเดบิตและเครดิตนะครับโอเคนะจำนวนเงินเท่ากัน นะครับ อ่ะต่อมาดูรายการวันที่2ครับจ่ายค่าเช่าอาคารเป็นเงินสดจ่ายค่าเช่าเป็นเงินเงินสดลดลงนะครับเงินสดเป็นสินทรัพย์ครับสินทรัพย์ลดจะบันทึกด้านเครดิตครับ เราเอาเงินไปจ่ายค่าเช่านะครับเราเอาเงินไปจ่ายค่าเช่านะ เราเอาเงินไปจ่ายค่าเช่าค่าเช่า เป็นค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายทำให้ทุนลดนะครับดังนั้นทุนลดจะบันทึกด้านเดบิตเห็นไหมทุนลดบันทึกด้านเดบิต นะครับดังนั้นเราก็จะเดบิตค่าเช่า ดังนั้นครับการจ่ายค่าเช่าอาคารเนี่ยนะครับเราก็จะเดบิตค่าเช่าเห็นไหมเราจ่ายค่าเช่าเป็นเงินสดเงินลดก็เครดิตเงินสดนะครับเดบิตค่าเช่าเครดิตเงินสดดังนั้นตรงนี้ครับเราก็จะเอาไปบันทึกบัญชีนี่เอาไปบันทึกบัญชี จำนวนเงินด้านเดบิต 5,000 จำนวนเงินด้านเครดิต 5,000 มูลค่าเงินเท่ากันนะครับแสดงว่าข้อนี้ถูกต้องนะครับ